สวัสดีจ้าพี่น้องมาได้อจ้ากินข้าวนำกันมาได้อจ้ากินข้าวนำกันมื้อนี้พากินหยังหวัดตี เนื้อคลุกฝุ่นค่ะ พากินเนื้อออสเตรเลีย คลุกฝุ่น อืมกรอบ นุ่มแซ่บ มีวิธีทำมาฝากด้วยนะคะ
วิธีทำเนื้อคลุกฝุ่นนะคะ เจ้ยแนะนำให้ใช้เป็นเนื้อติดมันค่ะ แต่ว่าวันนี้เจ้ยใช้ rump steak เพราะว่าตอนแรกคิดว่าสิกินสเต็กกับผัวบัดที่นี่ก็เลยเปลี่ยนใจค่ะ ก็เลยเอา rump steak น่ะมาหั่นหั่นหั่นนะคะ เพิ่มเติมคือใส่น้ำปลารสดีแล้วก็พริกป่นแล้วก็ข้าวคั่วค่ะ ตอนหมักสเต็กน่ะเจ้ใส่เกลือแล้วก็พริกไทยดำไปนิดนึงนะคะคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ หลังจากนั้นก็พักไว้ค่ะ ในส่วนของแซลมอนมื้อนี้คืออยากกินแซลมอนน้ำจากอะแซลมอนเจ้สิใส่แค่พริกไทยดำแล้วก็เกลือนิดนึงค่ะก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ ก่อนทอดนะคะ ก่อนทอด อันนี้สิแช่ตู้เย็นหรือบ่แช่ตู้เย็นก็ได้มื้อนี้บ่ได้แช่ค่ะ ก่อนทอดก็แค่นำมาคลุกแป้งโกกิทุกคลุกแป้งทอดกรอบนะคะ ทั้งแซลมอนแล้วก็เนื้อค่ะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ ขั้นตอนนี้ไม่ได้ผสมน้ำนะ ถ้าเจ้ยเวลาเจ้ยหมักอันน่องไก่เจ้ยสิผสมน้ำแต่ว่าถ้าเวลาหมักแบบว่าอัน โอ้เสียงนาฬิกา เออถ้าเวลาหมักแบบว่าเนื้อหรือว่าแซลมอนเจ้ยสิบ่ได้ผสมน้ำเพิ่มเติมนะคะวันนี้จะทอดเอ่อทอดแซลมอนไปก่อนเออทอดแซลมอนก่อนในอันดับแรกค่ะก็รอให้แซลมอนสุกนะคะ เจ้ยก็จังสิเติมเอาเนื้อลงไปทอดค่ะ รอให้เขาสีสวยงามนะคะ พักไว้ค่ะ หลังจากนั้นก็จะมาเติมเนื้อค่ะ อย่าทอดทีละเยอะนะคะ ใส่เนื้อลงไปทีละชิ้น สอง ชิ้น สาม ชิ้นค่ะ อย่าใส่ลงไปตุ่มเดียวเจ้ยย่านมันติดกัน ถึงแม้ว่าเฮาสิใส่แป้งทอดกรอบลงไปก็ย่านมันติดกันค่ะ ก็รอให้เขาสุกเหลืองดีก็พร้อมแซ่บได้เลยค่ะ เป็นตาแซ่บบ่อันนี้สเต็กผัวค่ะ
เบิ่งวิธีทำได้แล้วเป็นจังไหนจ้าพี่น้องง่ายบ่ กินกับผัก กินกับผักลวก กินกับแจ่วลาวแจ่วลาวอันน้องอีดชำนาญอีสานภาษวกค่ะ อ่ะ คนไทยในออสเตรเลียเพิ่นเอามาขายค่ะ มันเป็นแซลมอน อร่อยมาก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  นี่เนาะ มันสิมีมันแล้วมันก็สิมีเนื้อ มันคือที่สุดเลย อืม แซ่บ ถั่วลันเตาหวานลวก อ๋อ อันนี้มัน ฟักทองจานบินค่ะ หน่วยเขาจะเป็นแบบนี้เขาก็จะเป็นหน่วยที่จานบินเนี่ยแหละ ฟักทองจานบินภาษาไทยเนาะ นี่เนี่ยเขาเอิ้นอหย่างเนาะ Gold squash ประมาณนั้น อ๋อ <laughs> กวน กูเริ่มค้นกวนอยู่ตาราง จ้า อยากกินมันมันกินสเต็ก เจ๊กินสเต็กดูแล้วเจ๊ก็เลยโอ้ แล้วเอามาเห็ดแบบว่าเมนูอีสานบ้านเฮากันน่าหั่นอืม ค่ะ มันสิแซ่บมันสิซีดมันสิแซ่บ กลัวสเต็กอะเนาะ แล้วเนี่ยออสเตรเลียเขาขึ้นซื้อแล้ว เรื่องความแซ่บความนุ่มจ้ะ หวานบาย คลิปนี้คือสิถือใจแบบว่าผู้ใดที่มักคลิปกินแบบเน้นๆอยู่ดอกจ้ะอืม โอ้ ตอนนี้ปะ โอ้เบิ่งมันหม่องนี่นะ โอ้ มันคือที่สุดมันคือที่สุดมันคือที่สุดเลย อันนี้ รสชาติเหมือน เหมือนฟักทองอ่อนนั่นแหละค่ะ คือว่าเด้ เจ้ามันจะแซ่บ มีปลาแดกมาให้สีกความเลย มีปลาร้ามาให้ด้วยค่ะ นี่ปลาร้ามาเป็นโตเลย น่าจะเป็นปลาร้าปลากระดีคิดว่าแม่นละ อือ เอา อืม อืมเลิศ โดนใจ ชอบ ค่ะ อืม ตบท้ายตบท้าย นี่ค่ะบุ้ย อืม อืมอืม แซ่บ <laughs>